สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนชนกชัยลาภ คณะบัญชีและวิทยาการจัดการสาขาบัญชีบัณฑิตนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำอีบุ๊กน่าอ่านของสำนักหอสมุด Southeast Bangkok นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าบุคลิกพลิกชีวิตนั่นเองนะคะ ในหนังสือจะมีเนื้อหา เนื้อหาที่เขากล่าวโดยรวมเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกว่าควรจะเป็นไปในทิศทางไหนแบบไหน ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่นะคะ ในนั้นก็จะกล่าวถึงการพัฒนาบุคลิกด้านความคิด การพัฒนาบุคลิกด้านการสื่อสาร การแสดงออก การแต่งหน้าทำผม การแต่งกาย และรวมไปถึงการพัฒนาบุคลิกภาพที่แปรปรวนด้วยนะคะ ซึ่งทุกๆคนนะคะจะมีบุคลิกเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ และก็จะมีบุคลิกบุคลิกหนึ่งที่เราสามารถสร้างขึ้นมาได้ในเหตุการณ์ต่างๆ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเราต้องออกเดินทาง ไปทำงานเอ่ยไปเรียนเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะ เราถึงจะต้องมีการพัฒนาบุคลิกอยู่สม่ำเสมอ การมีบุคลิกที่ดีนะคะ จะส่งผลให้ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของเราดีขึ้นไปด้วย ทำให้คนรอบข้างมองเราเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลายเป็นแบบว่าเราถ้าเรามีบุคลิกที่ดีใช่ไหมคะ คนรอบข้างจะมองว่าเออเรามีความน่าเชื่อถือ มีความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มีบุคลิกที่ดีนั้น มันเป็นสิ่งที่เราควรพัฒนาต่อไปทุกๆวันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเอ่อหาอ่านเพิ่มเติมหรือหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิก สามารถไปหาอ่านได้ในแอป อีบุ๊ก น่าอ่านของทางสำนักหอสมุด Southeast Bangkok หรืออาจจะเป็นในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ หนังสือเล่มนี้จัดอยู่ในหมวดหมู่จิตวิทยานะคะ ไอ ดี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก แปด หก หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เอ่อมีสาระมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ไปลองหาไปลองทำความเข้าใจอ่านกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ